สวัสดีครับ วันนี้พบกับChaoKohGaming กันนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีการทำ Bakonawa Agimat Tattoo นะครับ แบบไม่แตกนะครับ มาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยแล้วก็ไปที่ port มาลายาก่อนนะครับ เมื่อมาถึง port มาลายานะครับ เดี๋ยวเราก็เดินออก warp ขวานะครับของเมืองนะครับ มันก็คือ map ที่ไป บูวายานั่นแหละครับ หรือไม่แบบที่ไป bakonawa นะครับ ก่อนมาทำเนี่ยก่อนจะทำตัวประดับได้นะครับ ก็ต้อง ดูก่อนนะครับว่าเทศกาลเนี่ยมันเปิดหรือยังนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็เดินไปกลางหมู่บ้านนะฮะ เดินยากเลย monster เยอะ ผมวิ่งแล้วกันนะครับ ครับ Pentados Festival นะครับ เรามาดูนะครับว่าเปิดหรือยังนะฮะ เปิดแค่เจ็ดวันนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ ถ้ามี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ออกมายืนรอต้อนรับอย่างนี้นะครับ คือแสดงว่า Festival เนี่ยเปิดแล้วนะครับ ก็สามารถมาคุยกับตัว อ่า Tattooist ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการคุยเนี่ยตอนแรกเราก็ เอาของมาก่อนนะครับ เตรียมของมาให้พร้อมนะฮะ สิบนะครับ Ancient Good สิบนะครับ แล้วก็ Piece of Bakonawa Spirit หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ Bakonawa Don หนึ่งอันนะครับ นะครับ ดูนะครับ คุยกับคนนี้นะครับ นี่ครับ Tattoo is ตัวนี้นะฮะ วิธีทำตัวนี้นะครับ เพื่อนๆบางท่านเนี่ย ทำแล้วประดับหายนะครับ ไม่ไม่ติดบ้างแตกบ้างนะครับ แล้วก็ ผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำแบบไม่แตกเลยนะครับ ก็คือคุยกับ Tattooist นี้นะครับ นะครับ เขาถามว่า เอ้ยทำไมถึงอยากสักล่ะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยข้าอยากสักดีอยากสักมันเท่ล่ะ นะครับ ก็เลือกข้าอยากสักนะครับ แล้วก็คุยไปนะครับเนี่ยครับช่วงพินทาโดสนะครับ อันนี้คือทำได้นะครับทำได้เจ็ดครั้งนะครับ เอ้ยเจ็ดวันต่อครั้งนะครับพินทาโดสจะเปิดเจ็ดวันต่อครั้งนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ก็หัวเทศกาลไม่นานนัก เอ้ยจะเริ่มสักอะไรเลยที่สักดิ แล้วก็บอกว่าเราจะสัก เราจะสัก bakonawa เราทำ bakonawa เราก็เลือก bakonawa นะครับกดโอเคไปนะครับ แล้วก็เฮ้ยโอเค ช้าๆนะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องรีบนะครับกดเน็กไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับยังไม่เริ่มอีกเหรอเราเราไม่เลือกนะครับเราเลือกจุดๆนะครับ อันนี้นะครับ แล้วกด next ไปเรื่อยนะครับ กด next ไปช้าๆนะครับแล้วก็ กดจุดๆไปนะครับ แล้วก็กดจุดๆไปนะครับ กด next ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ กดจุดๆไปนะครับ เห็นไหมครับได้มาแล้วนะครับ อ่านะครับอย่ากดรัวนะครับสำคัญตรงนี้ trick คืออย่ากดรัวเด็ดขาดนะครับเลือก choice สองไปเรื่อยจนจบบทสนทนานะครับแล้วท่านจะได้ bakonawa หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนนะครับ ครับอันนี้ผมก็แนะนำแค่นี้นะฮะแต่จะอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็ bakonawa Tattoo Agimat เนี่ยนะครับ Agimat Tattoo เนี่ยเป็นประดับตอนนี้นะเรียกว่า end game ของ patch นี้นะ ถือว่าดีนะครับ นะครับ Royal Guard เราควรหามาใส่สักข้างนะครับ เพราะอีกข้างหนึ่งเราต้องใส่เพนอยู่แล้วนะครับใส่ เอ ที อาร์ Glove เพนหรือว่าอะไรก็ได้ครับที่มีการ์ดเพนนะครับ เพื่อเอาไว้ overband จะได้ไม่ขัดนะครับสายฟาร์มเนี่ยควรจะมีนี้สักข้างนะครับแล้วก็ ประดับใส่เพนสักข้างนะครับอันนี้คือได้ Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอ พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใส่สองข้างได้เนี่ยตอนตีบอสก็ดีครับจะได้ burst damage ได้ดีแล้วก็ได้ เอ พี ดี มาด้วยนะครับ อันนี้ตอนนี้แนะนำนะครับใช้ได้ยาวๆนะครับใบ Bakonawa Agimat Tattoo เนี่ยใช้ได้ยาวๆจนกว่าจะมี ประดับที่ดีกว่าเข้ามานะครับในการลด delay skill หรือว่าเพิ่ม Attack ได้มากกว่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองหาของมาทำมาดูนะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ อ่าถ้าเกิดว่าจะทำไอ้ Bakonawa Agimat Tattoo นี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ว่า ให้ไปรวบรวมนะครับ Ancient Good นะครับ จากตลาดมาสิบชิ้นนะครับ แล้วก็ซื้อตุ๊กตาต่างหากนะครับแล้วก็ ซื้อ สปิริตต่างหากนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยหามานะครับ ราคามาทำเองเนี่ยถูกกว่าซื้อในตลาดนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนที่เขาไปซื้อในตลาดเนี่ยเพราะเขา ไม่รู้ว่าทำเองเนี่ยมันไม่แตกนะเขาไปกดแล้วมันแตกเนี่ยคนบางคนเคยเจอประสบการณ์ที่กดแล้วมันแตกเนี่ย เขาคิดว่าเขาเลยคิดว่าเอ้ยทำมีโอกาสแตกจริงๆเนี่ยกดแบบผมเนี่ยนะครับไม่แตกแน่นอนนะครับไปลองทำมันดูนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเอาเทคนิคการทำและทริคเล็กๆของการทำ bakonawa เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับชอบอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผม ChaoKohGaming ในการทำคลิป สาระสาระหรือว่า technic ลึกลับอะไรมา แชร์เพื่อนๆฟังนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ